สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย Okaruto-Kun พอดแคสต์ที่จะมาเล่าเรื่องส่งคุณเข้านอน ด้วยเรื่องชวนขนลุก และใน อี พี นี้ผมก็กลับมาพร้อมกับเรื่องเล่าจาก Roblox Creepypasta กันอีกครั้งหนึ่ง โดยเรื่องราวในคราวนี้ เราจะมาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับ User ลึกลับภายในแพลตฟอร์ม Roblox กันบ้าง แต่ละ User ที่เอามาเล่าใน อี พี นี้จะมีความลึกลับและน่ากลัวขนาดไหน และตัวคุณจะเคยรู้จักกับพวกเขาหรือไม่ เมื่อทุกคนพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังเรื่องราวกันได้เลยครับ เรื่องที่หนึ่ง User วัน เอ็ม เอ็ม มันก็เหมือนวันปกติธรรมดาวันหนึ่ง ผมกับเพื่อนเราเล่นเกมโปรดของพวกเราใน Roblox และพวกเราก็สนุกสนานกันตามประสา จนกระทั่งจู่ๆ คอมของผมก็เกิด error ขึ้นมา และผมก็ไม่รู้เลยว่ามันเป็นเพราะอะไร แล้วผมก็หาทางซ่อมไม่ได้เลยตลอดทั้งวัน จนกระทั่งวันต่อมา ผมลองกลับมาเปิดคอมและเข้า Roblox โชคดีมากที่ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ แต่ผมก็ดีใจได้แค่ไม่นาน เพราะผมเห็นมีคนส่งข้อความมาหาผมใน Roblox ตอนแรกผมก็เห็นว่าชื่อคนที่ส่งข้อความมาเป็นชื่อของเพื่อนผม ผมเลยกดเข้าไปอ่านดู แต่ปรากฏว่าพอเปิดอ่านข้อความเต็มๆ มันกลับกลายเป็นชื่อของใครอีกคนหนึ่งที่ผมไม่เคยรู้จักมาก่อน ชื่อตรงหัวข้อข้อความมันเขียนด้วยอักษรแปลกๆ มันเหมือนมีตัวอักษรจำนวนมากเขียนเรียงทับซ้อนกัน แต่ผมก็พอจะอ่านได้คำว่า no escape หรือที่แปลได้ว่าไม่มีทางหนี พอเพื่อนผมกลับมาออนไลน์ใน Roblox ปรากฏว่าข้อความแปลกๆนั้นก็หายไปแล้ว ผมรีบเอาเรื่องนี้ไปบอกกับเพื่อนทันที และเขาก็ถามผมกลับมาว่าใช่คนที่ชื่อแปลกๆยาวๆ ขึ้นต้นด้วยตัว วัน เอ็ม เอ็ม หรือเปล่า ผมแปลกใจที่เพื่อนผมกลับรู้เรื่องนี้มาก่อน ผมเลยถามว่าสรุปมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เพื่อนผมเลยเล่าว่า เมื่อวานตอนที่คอมผม error แล้วหลุดออกจากเกมไป เขาได้รับข้อความจากคนแปลกๆคนนี้ส่งมาหา และชื่อหัวข้อก็เขียนว่า no escape เหมือนกัน ทีแรกเพื่อนผมก็คิดว่าคนคนนี้คงจะเป็นพวกเกรียนตั้งใจมาป่วน เพื่อนเลยส่งข้อความด่ากลับไป แต่ปรากฏว่า user คนนั้นก็ส่งข้อความกลับมาอีกข้อความว่า นี่มันเพิ่งจะเริ่มต้น เราเลยตัดสินใจจะลองไปสืบ user ประหลาดคนนั้น แล้วพอเราไปดูโปรไฟล์ของเขา ก็เจอว่าหน้าโปรไฟล์ประวัติเขียนด้วยตัวอักษรกรีกแตกๆที่อ่านไม่รู้เรื่อง แล้วพวกคนที่เป็นเพื่อนกับ user คนนี้ ก็ดันมีอวตารเหมือนกับ user คนนี้เป๊ะๆ แล้วเราก็เจออีกว่าเขาได้สร้างเกมของตัวเองไว้เกมหนึ่งที่ไม่มีชื่อเขียนไว้ ด้วยความมือไวของผม ผมเลยกดเข้าไปเล่นเกมนั้นทันที ภายในเกมของเขามันก็ดูไม่มีอะไรมาก ยกเว้นแต่ท้องฟ้าในเกมที่ตัดสลับระหว่างกลางวันกับกลางคืนแบบเร็วมากๆ ผมรู้สึกขนลุกแปลกๆ เลยรีบออกจากเกมมา แล้วผมก็มาบอกเพื่อนให้ลองเข้าไปเล่นเกมดู แต่พอทันทีที่เพื่อนผมลองเข้าไปในเกม ปรากฏว่าเขาได้เจอกับ user ประหลาดคนนั้นมาปรากฏตัวต่อหน้าเขาในระยะประชิด พร้อมกับใบหน้าอวตารที่ฉีกยิ้มกว้าง นายไม่รู้หรอกว่าฉันดีใจขนาดไหนที่นายมา เจ้านั่นมันพูดกับเพื่อนผม เพื่อนผมพยายามใจแข็งรีบพิมพ์ด่ากลับไป และสั่งให้เขาเลิกมายุ่งกับพวกเรา ซึ่ง user คนนั้นก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร เพียงแค่มองตรงมาที่เพื่อนผมอีกสักพักหนึ่ง แล้วก็ออกจากเกมไป ผมมีลางสังหรณ์ว่าเพื่อนผมกำลังถูกเป็นเป้าหมายของ user ประหลาดคนนี้ แล้วหลังจากที่ผมลองกลับมาสืบดูโปรไฟล์ของเขาอีกรอบ ผมก็เจอว่าพวกชื่อเพื่อนของโปรไฟล์นี้ทั้งหมดนั้น มันคือบัญชีที่ถูกปล่อยร้างมานานแล้ว ชื่อพวกนี้มันอาจจะเป็นชื่อของเหยื่อที่ถูก user คนนี้เล่นงานแน่ๆ แล้วผมก็กลัวว่าเพื่อนผมอาจจะเป็นหนึ่งในบัญชีรายชื่อเพื่อนของมันรายต่อไป วันต่อมา ผมกับเพื่อนเราเลยตัดสินใจบล็อก user คนนั้นเพื่อไม่ให้เขากลับมายุ่งกับพวกเราได้อีก แต่ก็ผิดคาด เจ้านั่นมันเปลี่ยนไปใช้ account user อื่น ซึ่งก็คือหนึ่งในเพื่อนในบัญชี แล้วเจ้านั่นก็ตามมาหลอกหลอนพวกเรามากกว่าเดิม เจ้านั่นทั้งสแปมข้อความมาหาพวกเราไม่หยุด ไม่ว่าตอนนั้นพวกเราเล่นเกมอะไรอยู่ ผมก็หวังว่ามันจะไม่ทำอะไรผมกับเพื่อนผมไปมากกว่านี้ ผ่านไปถึงหนึ่งปีหลังจากนั้น ดูเหมือนเจ้านั่นน่าจะเลิกรังควานพวกเราแล้ว จนผมเองก็เกือบจะลืมเรื่องของ user นั่นไป ส่วนเพื่อนผมก็ยังคงอยู่ดีปกติ แล้ววันนั้นเพื่อนผมก็มาชวนให้กลับไปเล่นเกม Roblox เหมือนยังเคย แล้วจู่ๆผมก็ไม่รู้นึกยังไง ชวนเพื่อนคุยเกี่ยวกับ user แปลกๆคนนั้นที่เคยมาก่อกวนเราเมื่อปีก่อน ผมถามเพื่อนว่ายังจำเจ้านั่นได้ไหม เพื่อนก็ตอบกลับมาว่า แน่นอนใครจะไปลืมเรื่องหลอนๆตอนนั้นได้ ผมเลยชวนเพื่อนไปแอบส่องโปรไฟล์ของเจ้านั่นดูอีกสักครั้งว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง พอพวกเราไปดูก็เจอว่าคนคนนั้นได้สร้างเกมใหม่เพิ่ม พวกเราเห็นว่าน่าสนใจดีก็เลยลองเข้าไปในเกมนั้นดู และพอพวกเราเข้ามาในเกมนั้น พวกเราสองคนก็ถูกส่งมาอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมมืดๆ แล้วที่ตรงกลางห้อง พวกเราก็เห็น User วัน เอ็ม เอ็ม ที่ยืนหันหลังให้พวกเราอยู่ ผมกับเพื่อนเราลองเดินเข้าไปหาเจ้านั่น แต่ไม่ว่าพอเราจะใกล้ถึงตัวเขากี่ครั้งก็ตาม ตัวอวตารของเราก็จะถูกจับ teleport กลับมาที่จุดเริ่มต้นทุกครั้ง และหลังจากที่เราพยายามกันอยู่หลายรอบ ร่างของเจ้านั่นก็หันมามองพวกเราแป๊บหนึ่ง ก่อนจะหันหลังกลับไปตามเดิม แล้วตอนนั้นผมก็ไม่ทันรู้ตัวเลยว่า เพื่อนของผมยืนนิ่งไม่ได้ขยับตัวแล้ว ผมลองเดินเข้าไปหาเจ้านั่นอีกครั้ง แต่ผมก็ยังถูก teleport กลับมาที่เดิม ส่วนตัวของเพื่อนผมตอนนี้เขาก็หายไปแล้ว ผมเลยลองเปลี่ยนวิธีใช้ glitch ในเกม ก็คือหมุนมุมกล้องในเกมด้วยเมาส์ เพื่อให้มองทะลุเห็นไปด้านนอกของห้อง และเชื่อไหมครับ ผมมองเห็นด้านนอกห้องจริงๆ ที่ตรงด้านนอก ผมเห็นเหมือนหัวที่พูดคำว่า Eternal วนซ้ำๆ ผมลองใช้วิธีกดเดินและกระโดดพร้อมกันซ้ำๆ จนในที่สุดผมก็ออกมาอยู่ด้านนอกได้ แล้วผมก็เจอว่าเพื่อนผมก็อยู่ด้านนอกเหมือนกัน แล้วผมกับเพื่อนก็เพิ่งจะเห็นว่าที่ด้านนอกมันมีร่างของเจ้านั่นอีกร่างหนึ่ง ซึ่งมีขนาดตัวที่ใหญ่ยักษ์ พร้อมกับตาสีแดงจ้องมองพวกเราอยู่ แล้วหลังจากนั้นต่อมา จู่ๆคอมของผมก็เกิดปิดชัตดาวน์ไปเอง ส่วนเพื่อนของผมยังคงอยู่ในเกมนั้น เพื่อนมาเล่าให้ผมฟังในตอนหลังว่า ตอนที่ผมหลุดไปแล้ว เพื่อนได้มองตรงไปที่ร่างยักษ์ตรงหน้า แล้วจู่ๆภาพในเกมก็กระตุกอย่างหนัก ก่อนที่เครื่องคอมของเขาจะปิดไปเองในตอนหลัง พวกเรารู้แล้วว่าที่นั่นไม่ต้อนรับพวกเราแน่ๆ และทางที่ดีที่สุดก็คือ อย่าไปยุ่งกับเกมนั้น รวมถึง user คนนั้นจะดีกว่า ขอเตือนด้วยความหวังดี เรื่องที่สอง เฮอ สวัสดีทุกคน ตอนนี้ผมก็เล่น Roblox มาได้หกปีแล้ว ผมกับเพื่อนๆ เราสนุกและรัก Roblox มากๆ แต่มันก็เคยมีอยู่ช่วงหนึ่ง ที่ทำให้ผมหลอนและไม่กล้ามาเล่น Roblox ไปนานสองเดือนเลย ผมก็หวังว่าเรื่องที่เกิดขึ้นจะเป็นแค่พวกป่วนมาแกล้งกันเล่นๆ ผมจะเขียนเล่าเรื่องแบบเป็นวันๆไว้ พวกคุณจะได้เข้าใจเรื่องง่ายๆ เรื่องของเธอคนนั้น บันทึกวันที่ สาม มีนาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนั้นผมก็ยังเป็นแค่เด็กอายุ สิบสอง ปีธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ชอบเล่น Roblox มากๆ จนกระทั่งจู่ๆ ผมก็ได้รับคำขอเป็นเพื่อนจาก user ที่ใช้ชื่อว่า her เอ็กซ์ ดี girl หกเจ็ดเจ็ด ที่หน้าโปรไฟล์ของเธอมีเพียงแค่คำเดียวที่เขียนว่า Hi และดูเหมือนเธอก็เพิ่งจะเริ่มเล่น Roblox ได้ไม่นาน ผมเดาว่าเธอคงน่าจะเป็นเด็กที่ยังอายุน้อยมากๆ ที่เล่นเกมผ่านโทรศัพท์มือถือ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เลยตอบรับคำขอเป็นเพื่อนของเธอ บันทึกวันที่ สี่ มีนาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด วันต่อมา เธอคนนั้นก็ได้เป็นเพื่อนกับผมใน Roblox เธอก็ดูเป็นเด็กเล็กธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่น่ามีพิษมีภัยอะไร เหมือนกับพวกเรื่องเล่า creepypasta ที่ผมเคยฟังมา เธอแนะนำตัวว่า เธอเพิ่งจะเริ่มเล่น Roblox ได้ไม่นาน แต่นึกไม่ถึงเลยว่า พอผมเริ่มคุยกับเธอได้เพียงไม่กี่คำ ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปเร็วขนาดนั้น จู่ๆเธอก็เริ่มถามคำถามแปลกๆกับผมเช่น ผมสูงเท่าไหร่ หรือไม่ก็ผมมีแขนไหม คือคำถามมันก็ดูแปลกๆ แต่ผมก็ตอบเธอไปตามตรงทุกอย่าง แล้วหลังจากนั้น เธอก็ส่งลิงก์ชวนผมไปเล่นเกมของเธอที่มีชื่อว่า The Fun Place ผมต้องบอกก่อนว่าในปัจจุบันตอนนี้เกมนั้นมันโดนปิดไปแล้วด้วยเหตุผลบางอย่าง หลังจากที่ผมลองเข้าไปในเกมของเธอ เรื่องแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้น จุดที่ตัวผมอยู่มันเป็นปราสาทบอลหลังหนึ่ง แล้วก็มีเหมือนลูกบอลลูกหนึ่งตั้งอยู่ในนั้น แล้วผมก็สังเกตเห็นว่าที่พื้นที่กลางห้องมีขวดซอสมะเขือเทศตกอยู่ ผมพอเดาได้ว่าขวดซอสมะเขือเทศนั้นน่าจะสื่อถึงอะไรสักอย่างแน่ๆ ผมเลยพิมพ์ไปถามเธอเรื่องของขวดซอส แต่ทันทีที่ผมพิมพ์ถามไป ตัวของเธอก็ออกไปจากเกมทันที แปลกมาก แต่ผมก็ยังไม่คิดอะไรอยู่ดี แล้วก็ออกจากเกมของเธอเพื่อไปเล่นเกม Funky Friday ต่อ แต่ปรากฏว่าพอผมมาอยู่ในเกมใหม่ เธอคนนั้นก็จอยเกมตามผมเข้ามาด้วย และสิ่งที่สะดุดตาผมก็คือ ตอนนี้ skin ของเธอกลายเป็นสีดำทั้งตัว แล้วจู่ๆชุดอวตารตัวผมก็ถูกเปลี่ยนกลายเป็นชุดเก่าที่ผมเคยใส่เมื่อสามปีก่อน ตอนนั้นผมก็ยังคิดแค่ว่ามันอาจจะเป็นปัญหาบั๊กในเกม ผมเลยกดออกจาก Roblox แต่หลังจากนั้นผมก็ต้องหยุดเล่น Roblox ไปนานถึงสองวันเต็ม เพราะตัวผมยังติดอยู่กับชุดเก่า แล้วทำยังไงก็เปลี่ยนไม่ได้สักที บันทึกวันที่ หก มีนาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผมกลับไปเล่นเกมของเธอคนนั้นอีกรอบ และคราวนี้มันก็มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ขวดซอสมะเขือเทศในปราสาทบอลมันมีซอสไหลออกมา แล้วจู่ๆขวดนั่นมันก็หายไปหลังจากที่ผมจ้องมันประมาณสิบวินาทีได้ ผมก็พิมพ์ไปถามเธอเหมือนเดิมเกี่ยวกับเรื่องขวดซอสมะเขือเทศ แล้วก็ตามคาด พอผมถามเธอปุ๊บ เธอก็รีบออกจากเกมไปทันที แต่ก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนเดิม คือในตอนนี้ในห้องที่ผมอยู่มีรูปรูปหนึ่งที่วาดไว้บนกำแพง ซึ่งน่าจะเป็นรูปที่เธออัปโหลดใส่เข้ามา แล้วไม่ทันที่ผมจะตั้งตัว จู่ๆผมก็เห็นร่างตัวแปลกๆตัวหนึ่งโผล่เข้ามาในห้อง ซึ่งรูปร่างหน้าตาของมันเหมือนกับตัวบนกำแพงมากๆ มันส่งเสียงพูดอะไรบางอย่างที่ผมฟังไม่รู้เรื่อง แล้วมันก็เริ่มวิ่งไล่ผม แต่ยิ่งผมวิ่งหนีมันนานเท่าไหร่ เจ้าตัวนั่นมันก็เริ่มวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆ จนจู่ๆตัวของผมก็เกิดขยับตัวไม่ได้ เจ้าตัวแปลกๆนั่นเข้ามาใกล้ตัวผมแล้วพูดว่า สวัสดี ดูที่หน้าต่างสิ แล้วผมก็ทำตามที่มันบอก ผมได้เห็นร่างแปลกๆอีกร่างหนึ่งที่มีสีดำสนิทจ้องมองผมมาจากทางด้านนอก แต่มันก็เพียงชั่วพริบตาเดียว ร่างของมันก็หายไป ผมว่าไอ้เกมนี้มันกำลังแกล้งหลอกผมให้กลัวอยู่แน่ๆ และผมมั่นใจมากว่าเด็กคนนั้นจงใจจะแกล้งผม แล้วไม่ทันไร เธอคนเดิมก็กลับเข้ามาในเกมอีกรอบ และในมือของเธอมีเหมือนม้วนวิดีโอเทปมาด้วย ผมเริ่มสับสนว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เธอเดินไปที่ทีวีในปราสาท แล้วเริ่มใส่เทปวิดีโอเข้าไป แล้วภาพในทีวีก็เผยให้เห็นภาพภาพหนึ่งขึ้นมา ผมไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่เห็นเลย ภาพในทีวีมันคือตัวผมเองที่กำลังนั่งเล่นอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ ผมอึ้งทำอะไรไม่ถูกไปประมาณนาทีหนึ่ง ก่อนที่ภาพในทีวีจะดับไป อ้าว เทปพังซะแล้ว เธอพูดขึ้นพร้อมกับหัวเราะออกมา ก่อนที่เธอจะหันมาพูดกับผมด้วยประโยคแปลกๆ พ่อ พ่อเหรอ ฉันมีพ่อด้วยเหรอ ผมไม่แน่ใจว่าเธอมองเห็นผมเป็นพ่อที่ตายไปแล้วของเธอหรือเปล่า ผมจำได้เกี่ยวกับเรื่องเล่าของ โฟร์ เอ็น เอ็น วัน ผมก็ไม่กล้าการันตีว่าเธอคนนี้กับ โฟร์ เอ็น เอ็น วัน มีความเกี่ยวข้องหรือเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า ก่อนที่อีกประมาณสิบวินาทีต่อมา เธอจะออกจากเกมไปอีกครั้ง พร้อมกับคอมของผมที่ปิดชัตดาวน์ไปเอง หลังจากที่ผมกลับมาเปิดคอมได้อีกครั้ง ปรากฏว่าในคอมของผมมีภาพ screenshot มากถึง สี่สิบเก้า ภาพโผล่เข้ามาในเครื่องของผม แล้วภาพทั้งหมดนั้นมันคือภาพตอนที่ผมอยู่ในเกมของเธอ ผมรีบล็อกอินกลับเข้า Roblox แล้วก็เจอข้อความล่าสุดที่เธอส่งมาหา ถ้าคิดว่าจะหยุดฉันได้ ก็ขอให้โชคดี ผมคิดไว้แล้วว่าเธอจงใจจะแกล้งผม แต่นี่มันแรงเกินไปมาก ผมเลยรีบลบเธอออกจากรายชื่อเพื่อน และบล็อกเธอทิ้งทันที บันทึกวันที่ เจ็ด มีนาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด วันนี้ผมไม่กล้ากลับมาเล่น Roblox แล้ว แล้วผมก็ต้องทำใจนานถึงสองเดือน กว่าที่ผมจะกล้ากลับมาเล่นได้ สิ่งที่ทำให้ผมหลอนที่สุดก็คือ ภาพตัวผมที่นั่งหน้าคอม เธอไปเอาภาพนั้นมาได้ยังไง หรือเธอสามารถแฮ็กคอมของผมได้ แต่ยังไงก็ช่าง ผมอยากจะมาเตือนผู้คุณทุกคน ถ้าคุณเจอคนที่ชื่อ Her เอ็กซ์ ดี Girl หกเจ็ดเจ็ด อย่าไปยุ่งกับเธอเด็ดขาด เรื่องที่สาม Guest หกหกหก Real Official เรื่องนี้ถ้าจะให้เล่าตั้งแต่จุดเริ่มต้น ผมก็คงต้องขอย้อนกลับไป สมัยที่ผมเพิ่งหัดเริ่มเล่น Roblox ตอนนั้นผมยอมรับว่าผมยังนูบมากๆ แต่ผมก็พอจะรู้จักเรื่องเล่า creepypasta ใน Roblox อยู่บ้าง และเรื่องที่ผมสนใจเป็นพิเศษก็คือ Guest หกหกหก โดยส่วนตัวผมก็เป็นคนที่ชอบสำรวจชอบท้าทายเรื่องลึกลับแบบนี้อยู่แล้ว จนมีอยู่วันหนึ่ง ตอนที่ผมกำลังเล่นเกม Natural Disaster Survival เรื่องแปลกๆมันก็เกิดขึ้น ตอนนั้นผมสังเกตเห็นผู้เล่นคนหนึ่งในเกมที่มีชื่อว่า Guest หกหกหก Real Official เขาเดินเข้ามาหาผมพร้อมกับพูดทักทาย แล้วก็ชวนผมให้ลองเข้าไปเล่นเกมของเขา จริงๆตอนนั้นผมคิดว่าคนนี้ก็แค่พวกวานาบีอยากดังคนหนึ่ง แต่ผมก็บ้าจี้ตามคำชวนของเขา แล้วลองเข้าไปเล่นเกมที่เขาส่งมา แล้วกว่าผมจะรู้ว่าผมคิดผิด มันก็สายไปมาก เกมของเขามีชื่อว่า Guest หกหกหก Nightmare ผมจำได้ว่าโปรไฟล์ของเขามีเพื่อนทั้งหมด สองร้อย คน ซึ่งถ้าเขาเป็นแค่ guest ในเกมจริงๆ ก็ไม่น่าจะมีเพื่อนเยอะขนาดนั้น แล้วเขาก็เริ่มเล่น Roblox มาตั้งแต่ตอนปี สองพันสิบแปด ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แล้วก็กดเข้าไปจอยเกมของเขา ภาพในเกมก็ไม่ได้ดูสะดุดตาอะไรมาก โมเดลในเกมส่วนใหญ่ก็เป็น free model ธรรมดา ตอนนั้นผมถึงกับหลุดขำออกมา แล้วก็พิมพ์บอกเขาไปว่านี่มันงี่เง่ามากๆ ตอนนั้นผมก็คิดว่าเขาจะโกรธแล้วแบนผมออกจากเกม แต่ผิดคาดเขากลับพูดตอบกลับมาว่า คิดว่าฉันจะแบนนายใช่ไหมล่ะ ฉันไม่โง่นะ แล้วเขาก็ทิ้งท้ายด้วยการพูดชื่อจริงของผมออกมา ผมช็อกมาก นึกไม่ถึงว่าจู่ๆเขาก็รู้ชื่อจริงผม ทั้งๆที่ผมไม่เคยบอกใครในเกมมาก่อน และด้วยความตกใจ ผมเลยรีบกดออกจากเกม หน้าต่างข้อความกลับเด้งขึ้นมาว่า จะรีบไปไหน พวกเรายังไม่ได้มาสนุกด้วยกันเลย ผมพยายามจะกดออกจากเกมรัวๆ แต่มันก็ไม่ได้ผล และไม่ว่าผมพยายามเอาตัววิ่งหนีไปทางไหน เขาก็จะ teleport ตัวผมกลับมาที่เดิมก่อนที่เขาจะเริ่มพูดต่อ ฉันไม่มีเพื่อน ผมงงมาก เขาพูดถึงอะไร ในโปรไฟล์ของเขาก็บอกว่ามีเพื่อนตั้งสองร้อยคน ใจหนึ่งผมก็กลัวมากๆ แต่อีกใจหนึ่งก็อยากรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ แต่สุดท้ายภาพในเกมก็เริ่มกลับกลายเป็นหน้าจอกริสแตกๆ แล้วเกมก็ปิดตัวไปเอง แต่แทนที่ผมจะออกมาอยู่ที่หน้าโฮมเพจของเว็บ Roblox ปกติ กลายเป็นว่าตัวผมกลับถูกส่งมาอีกเกมหนึ่งที่มีชื่อว่า Hallway ในเกมมันก็ไม่มีอะไรมาก นอกจากห้องที่เป็นโถงทางเดินยาวๆ ให้ผมเดินตรงไปเรื่อยๆ แมปนี้มันเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด ผมเดินตรงยาวนานถึงหกนาทีแล้ว แต่ก็ยังไม่เจอทางออก แล้วระหว่างนั้นเอง ผมก็เห็นร่างผู้ชายสีดำที่ยืนอยู่ตรงหน้าผม ร่างนั้นพูดกับผมสั้นๆว่า ช่วยด้วย แล้วทันใดนั้น guest หกหกหก ก็ปรากฏตัวด้านหลังผมแล้วพูดว่า ดูท่านายจะยังเดินไปไม่ถึงสุดทางเดินนะ แล้วภาพก็ตัดดำมืดไปห้าวินาที ก่อนที่ภาพจะตัดกลับมาสว่างอีกครั้ง พร้อมกับตัวผมที่ถูกส่งมาอีกที่ที่หนึ่ง ที่เหมือนจะเป็นสุดทางเดินของโถงทางเดิน พร้อมกับร่างคล้ายกองศพจำนวนมากที่อยู่รอบตัวผม และระหว่างที่ผมตกใจจนไม่กล้าจะขยับตัวไปไหน จู่ๆก็มีหลุมมาโผล่ที่ใต้เท้าผม แล้วร่างของผมก็ตกล่วงลงไปในห้องกรงขัง แล้ว guest หกหกหก ก็พูดกับผมขึ้นมาอีกครั้ง ฉันรู้ว่านายคิดว่าเกมที่มีแต่ฟรีโมเดลจะทำอะไรนายไม่ได้ละสิ ฉันใช้ของพวกนั้นหลอกคนอย่างนายมาติดกับเยอะแล้ว ผมพยายามพิมพ์ขอโทษเขาและขอให้เขาปล่อยตัวผมไป แต่เขาก็พิมพ์ตอบกลับมาแค่ไม่ ผมพยายามจะกดปุ่ม Alternate Control Delete รวมถึงทั้งกดปุ่มปิดคอม ปุ่ม Restart แต่คอมผมก็ยังไม่ยอมปิด แล้วในจังหวะที่ผมกำลังกลัวจนสติแตก guest หกหกหก ก็พูดกับผมทิ้งท้าย นี่คงเป็นบทเรียนสำหรับนายนะ แล้วในที่สุดคอมของผมก็ปิดตัวลงไปเอง หลังจากนั้นคอมของผมก็เหมือนจะพังและไม่สามารถเปิดกลับมาได้อีกเลย จนพ่อแม่ผมต้องไปซื้อคอมใหม่ให้ แล้วพอผมกลับมาเช็คเกมนั่น ปรากฏว่าเกมนั้นมันถูกลบหายไปจาก Roblox แล้ว จนเวลาผ่านไปอีกหนึ่งเดือน ทุกอย่างก็ดูเป็นปกติ ผมคิดว่าทุกอย่างคงจะจบแล้ว แต่ก็ผิดคาด ในตอนที่ผมกำลังเล่นเกมใน Roblox อยู่ดีๆตัวผมก็ถูก teleport มาที่อีกเกมหนึ่ง รอบตัวมีเพียงความว่างเปล่า กับร่างของ guest หกหกหก ที่ยืนอยู่ตรงหน้าผม นายเหลือเวลาอีกไม่กี่เดือน เขาพูดกับผมสั้นๆ ก่อนจะ teleport ส่งผมกลับไปที่เกมเดิมที่ผมเล่นไว้ ผมพยายามเอาเรื่องนี้ไปแจ้งกับทีมงาน Roblox แต่ก็ไม่มีใครเชื่อผมเลย แล้วหลังจากนั้นไม่นาน ผมก็ได้รับข้อความจากคนที่มีชื่อว่า guest หกหกหก Real Official ข้อความนั้นมันยิ่งทำให้ผมหลอนมากกว่าเดิม ฉันจะไปหานาย พร้อมกับแนบที่อยู่จริงของบ้านผมมาในข้อความ ผมกลัวไปหมด ไม่รู้ควรจะทำยังไงต่อ ผมหวังว่ามันคงจะเป็นแค่คำขู่ของพวกเกรียน ถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่ม ผมจะรีบมาบอกนะครับ อัปเดตวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบ จนถึงวันนี้ ผมยังไม่เจอกับ guest หกหกหก เขายังไม่โผล่มาให้ผมเห็นในเกมไหน แต่มันก็ยังมีเรื่องแปลกๆคอยทำให้ผมหลอนอยู่เป็นระยะ หลายๆครั้ง ระหว่างที่ผมเล่นเกมอยู่ บางทีตัวละครของผมก็จะตายไปเองดื้อๆ โดยที่ผมยังไม่ทันได้ทำอะไร บางทีผมก็ต้องตกใจ เพราะจู่ๆตัวอวตารของผมตาก็เปลี่ยนเป็นสีแดง แล้วผมก็ไม่รู้นึกยังไง ลองพิมพ์ชื่อเกม Guest หกหกหก Nightmare ในหน้าค้นหา ปรากฏว่าเกมนั้นมันกลับมาแล้ว ผมเลยลองเข้าไปเล่นเกมนั้นดู ตอนแรกที่เข้ามา ภาพในเกมก็ยังดูปกติดี แต่เพียงพริบตาเดียวที่ผมเห็นร่างใครบางคนในเกม ร่างนั้นก็พุ่งเข้ามาฆ่าผมตายอย่างรวดเร็ว แล้วคอมของผมก็ค้างและปิด shutdown ไปเอง ผมพยายามจะคิดว่าทุกอย่างมันคงเป็นเพราะคอมผมรวน ตอนนั้นผมพยายามจะไม่คิดมาก แต่สุดท้ายผมก็ยังฝันร้ายถึงภาพตัวแปลกๆที่วิ่งตรงเข้ามาแทงผมตาย มันก็น่าแปลกนะครับ ทั้งๆที่ผมก็กลัวมาก จนผมเก็บมาฝันร้าย แต่ผมกลับห้ามตัวเองไม่ให้กลับไปเล่น Roblox ไม่ได้เลย และแทบทุกครั้งที่ผมเล่นเกมใน Roblox ผมก็ยังคงถูก teleport ไปที่เกมของ Guest หกหกหก และวน loop ไปเจอกับเหตุการณ์หลอนๆเหมือนเดิมซ้ำๆ ถึงแม้ในตอนหลังทางทีมงาน Roblox จะยอมเชื่อและลบเกมนั้นออกจากเว็บไปแล้ว แต่ผมก็ยังกลัวอยู่ดี ผมเลยสร้าง account ใหม่ขึ้นมา และหวังว่า Guest หกหกหก จะไม่เจอผมอีก อัปเดตวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ อัปเดตสุดท้าย นึกไม่ถึงว่าพ่อผมปิดคอมไปเมื่อกี้เพียงแค่แป๊บเดียว แล้วผมเดินกลับมาที่เตียง ผมก็เจอกับกระดาษโน้ตที่วางไว้บนหัวเตียง กระดาษนั้นเขียนว่า มาเล่นซ่อนแอบกันเถอะ มองไปที่หน้าต่างสิ ผมรีบหันไปมองที่หน้าต่าง ผมก็เจอกับกระดาษโน้ตอีกแผ่นหนึ่งแปะอยู่ ผมเดินเข้าไปดู ก็เจออีกข้อความที่เขียนไว้สั้นๆ เปิดหน้าต่าง แล้วผมก็ทำตามข้อความนั้นโดยอัตโนมัติ แล้วที่ด้านนอกบ้าน ผมก็เห็นร่างคนคนหนึ่ง เงยหน้าขึ้นมามองผม มันเป็นร่างดำรูปทรงแปลกๆ ไม่เหมือนคนปกติทั่วไป ผมรู้สึกว่ารูปทรงนั้นมันเหมือนกับร่างของ Guest หกหกหก กับแววตาสีแดงที่จ้องตรงมาที่ผม แต่เพียงผมกระพริบตาเพียงแป๊บเดียว ปรากฏว่าร่างนั้นมันก็หายไปแล้ว หลังจากวันนั้นผมก็ไม่กล้ากลับไปเล่นคอมอีกเลย และผมก็ขอให้ที่บ้านเอาคอมไปทิ้งให้ไกลจากผม ผมก็หวังจริงๆว่ามันจะจบเรื่องทุกอย่างได้ และสุดท้ายนี้ผมก็ขอเตือนพวกคุณอีกครั้ง อย่าให้มันหาตัวคุณเจอเด็ดขาด และทั้งหมดนี้ครับ ก็คือเรื่องเล่า สาม User ลึกลับแห่ง Roblox มีใครชอบเรื่องไหนเป็นพิเศษ ก็อย่าลืมเม้นเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องราวจนจบครับ ใครที่ชอบเรื่องเล่าแบบนี้ ก็ขอฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวใน อี พี ใหม่ๆของเราครับ สำหรับตอนนี้ผมก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณ และสวัสดีครับ